แล้วแล้วเนาะ กำลังสิกลับ <laughs> รอรถเด้อรอรถรอรถแท็กซี่กำลังสิกลับแล้ว ไปรอรถ
ท่านผู้ชม
นี่นะ เอา เดี๋ยวรอรถก่อน
รอรถสิขึ้นเมือแล้ว
หานอนบ่หา
เป็นวิด
แต่เฮ็ดจังได๋อยู่นี่ ให้กูถูร่มให้บ่
นั่นหมอนน่ะ
ใช้หมอน นี่เด้ เดี๋ยวเอาหมอน ตายตาย ยายก็สิเป็นลมเพราะยายเดี๋ยวเอาหมอนนี่ไปนอนก่อน
นี่เดียดมาขูดลมเลย มึงนอนบ่ได้แล้ว คืนนี้ก็นอนบ่หลับ
โอ้ย ยายเอ้ย มาขูดลมให้ยายก่อนนะ ใช้เดียน ใช้ยาหม่องค่ะ
น้ำมันก็เอาหาจะได้เด้
เอาก็ได้บ่ ตายคักๆ ใช้ยาหม่องนะ ยายก็สิตายเนาะ ตาย เออ ขูดลมให้ยาย เอ้ย ตายคักๆ ยายเจ็บบ่
บ่ บ่เจ็บดอก แบบแดงว่าคง
แดงอยู่ เดี๋ยวมันก็เจ็บ จะเฮ็ดจังได๋เฮ้ย
บ่เจ็บดอก เฮ็ดโลด มันเป็นเบิบบุด เข้มเบิด
นี่แดงอยู่ด้วยนี่ โอ้ย หน้าจะเดืองเบิดเฮ้ย สงสัยเมารถแท็กซี่เด้อนี่ เมื่อย ได้แล้วเมารถแท็กซี่อะไร จนหน้าเดืองหน้าจืดหน้าซืดเบิด อีแม่เป็นจังซี่ได้ยาขิง
แม่มันคือกัน
โอ้ พานางรถตู้ไปรับในพระราม 2 นางพากูลงนี่เนี่ย เบิ่งหน้าเราคือไก่ตบนี่ ลงเลยเขาว่าเลย ลงพาเราพักผ่อน พาเราพักผ่อนนะกะ นั่งแท็กซี่ไปต่อ
ถือร่มธรรมชาตินี่
มันเป็นร่มยาย มันเป็นร่มเป็นเมื่อยเพิ่น เพิ่นเอาจักหน่อยก็ฮอดแล้วนี่ กำลังกลับนี่ จักหน่อยก็ฮอด เยี่ยมมากบ่
ประตูเปิดเลย
ใช่ อันนี้ประตูเปิดไว้
ประตูเฮาบ่ได้เปิดแต่เช้า
เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวสิว่าเปิดไว้ซื่อหวง แล้วเมื่อแล้วบ่
นั่น
อ๋อ เดี๋ยวไป ไปรุ่มรุ่ม นักเป๋าหั่น โอ้ย
เอาลง
ไปมันก็สิปิด
ไปไว้นะลูกเด้อ
ไปไว้จงสิบ่ได้ไปเนาะ ฮอดแล้วฮอดแล้ว เว้นน้องเว้นเฮือนยังเลยเนาะ ฮอดแล้วเด้อ